ผมประทับใจครั้งแรกที่เห็นก็คือเรื่องของสีนี่แหละแดงเบอร์กันดี้เนี่ยถ้าเหมือนเราเจอผู้หญิงอ่ะ ผู้หญิงสวยที่เราต้องมองอ่ะ แล้วพอได้เข้ามาดูข้างในว่ามี minor change อะไรมั่งพอมาเห็นเบาะบุหนังด้วยสีเนี่ยรู้สึกว่าได้อารมณ์แบบเหมือนรถสปอร์ตแล้วพอไปนั่งเบาะก็สำหรับคนน้ำหนักตัวร้อยเนี่ยรู้สึกนั่งแล้วก็นั่งสบาย ที่ชอบอีกตัวนึงก็คือพวงมาลัยอารมณ์เหมือนเราขับรถสปอร์ตเหมือนรถซิ่งอ่ะ <laughs> ในส่วนตัวผมที่ได้ขับในรอบเมืองอุดรไปหนองประจักษ์มาเนี่ยก็รู้สึกประทับใจนะฮะรู้สึกว่านั่งสบายดีแล้วก็มีจังหวะเร่งแซงอะไรก็ขึ้นตามจังหวะที่เรากดคันเร่งอ่าแล้วก็ชอบในเรื่องของเซ็นเซอร์รอบทั้งคันนะฮะเวลามีรถเข้ามาใกล้ก็จะมีสัญลักษณ์ที่กระจกมองข้างบอก รถคันใหญ่ก็จริง แต่ในการขับขี่บังคับเนี่ยใช้งานง่ายอย่างนี้กัน ง่ายๆผู้หญิงก็สามารถขับได้แม่บ้านก็ขับได้ ใช้ไปรับไปส่งเด็กไปโรงเรียนก็ได้สำหรับครอบครัวใหญ่อย่างผมนะถือว่าโอเค ผมว่าเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่น่าสนใจสำหรับราคาที่ตั้งไว้เนี่ยถือว่า น่าจะถูกที่สุดในตลาดตอนนี้